สรรพคุณน้ำมะพร้าว ของดีธรรมชาติที่คนไทยคุ้นเคย แต่หลายคนยังไม่รู้คุณค่าแท้จริง ถ้าพูดถึงเครื่องดื่มจากธรรมชาติที่อยู่คู่คนไทยมานาน หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของน้ำมะพร้าวอย่างแน่นอน ตั้งแต่เด็กจนโต เราเห็นน้ำมะพร้าวอยู่ทุกที่ ตามสวน ตามตลาด ข้างทาง หรือแม้แต่ในงานบุญงานวัด มันดูเป็นของธรรมดา ราคาถูก หาง่าย จนหลายคนอาจไม่เคยคิดว่า ในน้ำใสๆรสหวานอ่อนๆนี้ ซ่อนคุณประโยชน์ไว้มากมายเกินคาด วันนี้เรามาลองค่อยๆทำความรู้จักน้ำมะพร้าวให้ลึกขึ้นอีกนิด แล้วคุณอาจมองเครื่องดื่มธรรมดาแก้วนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป น้ำมะพร้าวคืออะไร ทำไมธรรมชาติถึงออกแบบมาให้พิเศษ น้ำมะพร้าวไม่ใช่น้ำเปล่า แต่มันคือของเหลวที่เลี้ยงลูกมะพร้าวอ่อนให้เติบโต ในภายในลูกมะพร้าว น้ำมะพร้าวทำหน้าที่เป็นแหล่งอาหาร มีทั้งแร่ธาตุ วิตามิน น้ำตาลธรรมชาติ และสารอาหารที่สมดุลอย่างน่าทึ่ง ที่น่าสนใจคือ โครงสร้างของน้ำมะพร้าวมีความใกล้เคียงกับของเหลวในร่างกายมนุษย์ โดยเฉพาะเกลือแร่และอิเล็กโทรไลต์ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมน้ำมะพร้าวถึงถูกเรียกว่า เครื่องดื่มจากธรรมชาติที่ใกล้เคียงน้ำในร่างกายมากที่สุดชนิดหนึ่ง ช่วยเติมน้ำให้ร่างกายดีกว่าน้ำหวานทั่วไป หนึ่งในสรรพคุณเด่นที่สุดของน้ำมะพร้าวคือ ช่วยแก้กระหายและคืนความสดชื่นให้ร่างกาย ในวันที่อากาศร้อนหรือวันที่เราเสียเหงื่อมาก ร่างกายไม่ได้ต้องการแค่น้ำ แต่ต้องการเกลือแร่ น้ำมะพร้าวมีโพแทสเซียม โซเดียม แมกนีเซียม แคลเซียม ในสัดส่วนที่พอดีตามธรรมชาติ ดื่มแล้วไม่หวานจัด ไม่ทำให้กระหายน้ำซ้ำ เหมือนน้ำอัดลมหรือน้ำหวาน จึงเหมาะมากสำหรับคนทำงานกลางแดด คนออกกำลังกาย คนที่อ่อนเพลีย หรือแม้แต่คนที่พักผ่อนไม่พอ บำรุงหัวใจและความดันโลหิต รู้ไหมว่าโพแทสเซียมในน้ำมะพร้าวสูงมาก โพแทสเซียมมีบทบาทสำคัญต่อการทำงานของหัวใจ การควบคุมความดันโลหิต การทำงานของกล้ามเนื้อและเส้นประสาท การดื่มน้ำมะพร้าวเป็นประจำในปริมาณที่เหมาะสม ช่วยให้หัวใจทำงานอย่างสมดุล ลดความเสี่ยงความดันสูง โดยเฉพาะในคนที่บริโภคโซเดียมจากอาหารมากเกินไป เรียกได้ว่าเป็นของดีที่ธรรมชาติเตรียมไว้เพื่อช่วยดูแลหัวใจของเราอย่างอ่อนโยน ช่วยระบบย่อยอาหารและล้างของเสียในร่างกาย น้ำมะพร้าวมีฤทธิ์เย็นตามตำรับแพทย์แผนไทย ช่วยลดความร้อนในร่างกาย บรรเทาอาการร้อนใน และช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานดีขึ้น หลายคนที่มีปัญหา ท้องผูก ท้องอืด แน่นท้อง เมื่อดื่มน้ำมะพร้าวตอนเช้า จะรู้สึกเบาสบาย ระบบย่อยทำงานลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้น้ำมะพร้าวยังช่วยขับของเสีย และช่วยให้ไตทำงานได้ดีขึ้น เพราะเป็นน้ำธรรมชาติที่ไม่หนักไต ผิวสวยจากภายใน ลดสิว ลดความหมองคล้ำ ถ้าคุณกำลังมองหาเคล็ดลับผิวใสแบบไม่ต้องพึ่งสารเคมี น้ำมะพร้าวอาจเป็นคำตอบง่ายๆ ในน้ำมะพร้าวมี วิตามินซี สารต้านอนุมูลอิสระ แร่ธาตุที่ช่วยบำรุงผิว ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ลดการอักเสบของสิว ผิวดูสดใสจากภายใน หลายคนที่ดื่มน้ำมะพร้าวเป็นประจำจะสังเกตได้ว่า ผิวไม่แห้งง่าย ผิวดูอิ่มน้ำ และสุขภาพผิวโดยรวมดีขึ้น ช่วยลดความเครียดและทำให้ร่างกายผ่อนคลาย แมกนีเซียมในน้ำมะพร้าวมีผลต่อระบบประสาท ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ หลังจากวันที่เหนื่อยล้า แค่ได้ดื่มน้ำมะพร้าวเย็นๆ ความรู้สึกสงบจะค่อยๆ กลับมา เหมือนได้พักใจไปพร้อมกับร่างกาย นี่จึงเป็นเหตุผลว่าคนสมัยก่อนมักดื่มน้ำมะพร้าวหลังทำงานหนักหรือหลังเจ็บป่วย เหมาะกับทุกวัย แต่ต้องดื่มให้ถูกวิธี แม้น้ำมะพร้าวจะดี แต่ก็ควรดื่มอย่างพอดี เหมาะสำหรับ เด็ก ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ ควรระวังใน คนเป็นเบาหวาน ดื่มในปริมาณเหมาะสม คนที่มีภาวะโพแทสเซียมสูง การดื่มน้ำมะพร้าวสดไม่แต่งเติมน้ำตาล จะได้ประโยชน์สูงสุด น้ำมะพร้าว ของขวัญจากธรรมชาติที่ไม่ควรมองข้าม ในโลกที่เต็มไปด้วยเครื่องดื่มแปรรูป น้ำมะพร้าวยังคงยืนหยัดในฐานะเครื่องดื่มธรรมชาติ เรียบง่ายแต่ทรงคุณค่า มันไม่ใช่แค่ของดับกระหาย แต่คือการดูแลร่างกายแบบที่ธรรมชาติออกแบบมาให้เรา ครั้งหน้าเมื่อคุณถือแก้วน้ำมะพร้าวอยู่ในมือ ลองดื่มอย่างช้าๆ แล้วนึกถึงคุณประโยชน์ทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ภายใน คุณอาจรู้สึกว่า ความธรรมดานี้ไม่ธรรมดาเลย ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพจากธรรมชาติ เรื่องใกล้ตัวที่เรามองข้าม แต่มีคุณค่าเกินคาดแบบนี้ อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่คัดสรรมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย ฟังเพลิน และนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ขอบคุณค่ะ